ขอวีซ่าเยี่ยมเยียนทำไมต้องทำหนังสือรับรองค่าใช้จ่าย สวัสดีครับ ผมออฟ GoNoGuide ทุกเรื่องเที่ยวที่พวกเราได้รู้และได้เห็นเพื่อนๆ จะได้เห็นและได้รู้เช่นเดียวกันสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งมาใหม่อย่าลืมนะครับ ช่วยกด Subscribe ที่ด้านใต้ของวิดีโอนี้เพื่อติดตามวิดีโอใหม่ๆในอนาคตอีกเพียบเลย สำหรับวันนี้ที่ออฟจะเล่าให้เพื่อนๆฟังก็คือเกี่ยวกับการขอวีซ่าเยี่ยมเยียนเนี่ยทำไมต้องทำหนังสือรับรองค่าใช้จ่าย ซึ่งตัวหนังสือตรงเนี้ยหลายๆคนสับสนนะครับว่ามันเป็นตัวเดียวกับจดหมายเชิญหรือเปล่า ต้องบอกได้เลยว่ามันเป็นคนละตัว แต่ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวออฟขอเล่าให้ฟังก่อนนิดนึงคือออฟมีลูกค้าคนหนึ่งต้องการให้ออฟช่วยเตรียมการขอวีซ่าให้เขาทั้งเอกสารและอื่นๆเพราะเขาทำเองไม่เป็นจริงๆเขาต้องการขอวีซ่าเยี่ยมเยียนนะครับทีนี้เขาต้องการที่จะไปหาแฟนที่ยุโรปแต่ไม่บอกประเทศไหนนะเราก็บอกแฟนเขาไปว่าต้องเตรียมอะไรบ้างเตรียมอะไรบ้างและต้องทำไอ้หนังสือรับรองค่าใช้จ่ายตัวนี้ด้วย ผลปรากฏว่าแฟนเขาไม่เข้าใจ เพราะว่าเขาเนี่ยทำจดหมายเชิญให้กับพี่คนนี้แล้วเรียบร้อยเขาก็บอกว่า you เอาจดหมายเชิญเนี่ยไปยื่นได้เลย I ทำให้แล้วอะไรเงี้ยแต่เราก็บอกแล้วว่าไม่ได้จดหมายเชิญเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราเขียนเอง แต่สิ่งที่สถานทูตเขาต้องการเนี่ยก็คือหนังสือราชการคือที่หน่วยงานรัฐเป็นคนออกให้ และสถานทูตเขาก็มีระบุเอาไว้ในเว็บไซต์ของเขาเลย แทบจะทุกที่เลยว่าจะต้องมีตัวนี้ก็บอกเขาใหม่ ปรากฏว่าเขาก็ไม่ยอมเข้าใจเขาบอกว่าเมื่อ 20 ปีที่แล้วเนี่ยไอเคยพาคนเข้าประเทศมาตั้งหลายคนแล้วไม่เห็นต้องใช้เลยอะไรอย่างเงี้ยก็มัน 20 ปีที่แล้ว แต่ตอนนี้มันต้องใช้ออฟก็ถึงขั้นทำรายละเอียดทั้งหมดเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษนะส่งให้เขาไปเลย ผลปรากฏว่าเขาก็ยังไม่ยอมเข้าใจอยู่ดีนะเราก็จนปัญญาแล้วแหละเราเอาเว็บไซต์ของหน่วยงานของเมืองนั้นน่ะที่ไปทำไอ้หนังสือรับรองค่าใช้จ่ายตัวเนี้ยส่งให้เขาไปอ่านดูภาษาของเขาเลย เชื่อเลยว่าครั้งนี้ต้องจนต่อหลักฐานแน่นอน ปรากฏว่าก็ยังไม่ได้ทำอยู่ดีออฟก็จนปัญญาแล้วครับทีนี้เดี๋ยวต้องอธิบายก่อนนิดนึงว่าหนังสือรับรองค่าใช้จ่ายเนี่ยคืออะไรทำไมต้องทำหนังสือรับรองค่าใช้จ่ายเนี่ยก็คือว่าเป็นเอกสารราชการที่หน่วยงานรัฐเป็นคนออกให้สำหรับผู้เชิญเนี่ยต้องเป็นคนค้ำประกันว่าระหว่างที่ตัวเราเนี่ยคือคนถูกเชิญเนี่ยไปอยู่ที่ยุโรปคือประเทศนั้นๆเนี่ยเขาจะเป็นคนออกค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมดทุกสิ่งทุกอย่างค่าอาหารค่าที่พักค่าเดินทางค่ารักษาพยาบาลแล้วก็รวมทั้งการส่งตัวกลับประเทศไทยและอื่นๆทั้งหมดน่ะเขาจะต้องรับรองว่าจะต้องเป็นคนออกค่าใช้จ่ายตรงเนี้ยให้กับผู้ถูกเชิญแล้วมันมีความสำคัญยังไงก็คือว่าถ้าเกิดว่าตัวเราที่เป็นผู้ถูกเชิญเนี่ยมีหนังสือรับรองค่าใช้จ่ายตรงนี้แล้วเนี่ยเราก็หายห่วงไปได้ว่าถ้าการเงินของเราไม่พร้อมเนี่ยคือเงินในบัญชีของเราไม่มากเนี่ยเราจะไปยุโรปได้หรือเปล่าก็จะบอกว่าถ้ามีหนังสือตัวนี้เราก็ไปได้แล้วก็มันมีความสำคัญต่อตัวเราด้วยเพราะว่าขณะที่เราไปถึงที่ยุโรปแล้วเนี่ยเขตเชงเก้นแล้วเนี่ยเรามีหลักฐานคุ้มครองแล้วแหละคือหนังสือรับรองค่าใช้จ่ายเพราะว่าเกิดผู้เชิญเนี่ยเขาทอดทิ้งเราขึ้นมาเขาไม่ยอมออกค่าใช้จ่ายต่างๆให้กับเราขึ้นมาเราสามารถเอาไอ้หนังสือตัวเนี้ยไปแจ้งกับหน่วยงานรัฐของที่นู่นได้เพื่อที่จะให้หน่วยงานรัฐเนี่ยเขาคุ้มครองเราใช่ไหมเพราะว่าผู้เชิญเขามีพันธสัญญาแล้วเหมือนผู้ปกครองอ่ะต้องค้ำประกันบุตรหลานเวลาบุตรหลานจะไปทำอะไรว่าหลานไปทำอะไรเสียหายเนี่ยผู้ปกครองต้องชดใช้อันนี้ก็เหมือนกันก็คือเหมือนเป็นเขาอ่ะค้ำประกันให้กับเราแล้วในขณะที่เราไปอยู่ที่ยุโรปนั่นเองทีนี้ตัวหนังสือรับรองค่าใช้จ่ายนี้แต่ละสถานทูตเขาก็มีชื่อเรียกไม่เหมือนกันนะเดี๋ยวไป ดูแต่ละที่เอาไม่เห็นมีเลยอะไรเงี้ยคือชื่อเรียกไม่เหมือนกันแต่ว่าถ้าเพื่อนๆเข้าใจ concept แล้วเนี่ยมันจะเหมือนกันก็คือผู้เชิญจะต้องออกค่าใช้จ่ายทุกสิ่งทุกอย่างให้กับผู้ถูกเชิญเนี่ยในขณะที่ไปอยู่เขตเชงเก้นถ้าเกิดว่าอย่างเช่นเป็นเยอรมันอย่างเงี้ยเขาก็จะใช้คำนี้โดยตรงเลยหนังสือรับรองค่าใช้จ่ายแล้วก็ต้องไปทำที่ตม.คือสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองของเมืองที่เขาอาศัยอยู่แต่ถ้าเกิดว่าเป็นอย่างเช่นเนเธอร์แลนด์หรือว่าฝรั่งเศสอย่างเงี้ยก็ต้องไปทำที่เทศบาลก็คือ town hall ของเมืองนั้นนั่นแหละแต่ถ้าเป็นออสเตรียกับนอร์เวย์ก็ต้องไปทำที่สถานีตำรวจ <laughs> ตลกดีเหมือนกันนะแต่เขาบอกอย่างนี้จริงๆแต่ว่าเราไม่ได้ดูครบทุกที่นะแต่ว่าบางที่อ่ะอย่างเช่นสวีเดนหรือว่าสวิตเซอร์แลนด์อย่างเงี้ยเขาไม่ได้บอกว่าต้องทำเอกสารตัวนี้แต่เขาบอกว่าต้องส่งหลักฐานการงานและการเงินการเงินก็อย่างเช่น book bank ย้อนหลัง3เดือนอะไรเงี้ยนะต้องส่งหลักฐานการงานการเงินและอีกหลายอย่างเนี่ยให้กับสถานทูตแทนก็หมายความว่าไม่ว่าสถานทูตนั้นๆน่ะเขาจะต้องการหนังสือรับรองค่าใช้จ่ายหรือไม่ต้องการก็ตามเนี่ยผู้เชิญก็จะต้องส่งหลักฐานการงานและการเงินของตัวเองอยู่ดีเพียงแต่ว่าจะเอาหลักฐานการงานการเงินของตัวเองเนี่ยไปทำที่เมืองที่เขาอยู่เพื่อที่ได้ไอ้กระดาษหนังสือรับรองเนี่ยส่งมาให้เราหรือส่งหลักฐานการงานการเงินทั้งหมดเนี่ยมาให้เราทางไปรษณีย์และให้เราเป็นคนไปยื่นกับสถานทูตแทนคือยังไงผู้เชิญก็จะต้องส่งหลักฐานการงานและการเงินอยู่ดีไม่ได้มีแค่จดหมายเชิญนะเพราะว่าบางคนเข้าใจผิดฉันมีจดหมายเชิญแล้วเรียบร้อยเธอไปขอได้เลยไม่ใช่นะจดหมายเชิญเนี่ยเราทำเองใครเขียนก็ได้ใช่ไหมอย่างนั้นสมมุติว่าให้ออฟช่วยขอให้เนี่ยถ้าแค่จดหมายเชิญก็พอเนี่ยเดี๋ยวเขียนให้ก็ได้แค่นั้นพอแล้วเหรอสถานทูตเชื่อแล้วเหรอไม่ใช่นะ <laughs> เห็นไหมเราต้องมีเอกสารราชการเป็นตัวยืนยันสถานทูตเขาเชื่อเอกสารราชการจดหมายเชิญเนี่ยเป็นแค่ส่วนประกอบเท่านั้นทีนี้แล้วหนังสือรับรองค่าใช้จ่ายเนี่ยผู้เชิญจะต้องเตรียมหลักฐานอะไรบ้างเมื่อกี้เราบอกว่าหลักฐานการงานและการเงินใช่ไหมหลักฐานการเงินก็อย่างที่บอกนะก็คือ book bank สมุดบัญชีธนาคารย้อนหลัง 3-6 เดือนอันนี้ต้องทำแน่นอนแล้วก็หนังสือรับรองการเงินจากธนาคารก็คือไปขอที่ธนาคารบอกว่าจะทำหนังสือรับรองการเงินเป็นตัวที่การันตีว่าเรามีเงินอยู่ในบัญชีจริงๆใช่ไหมเวลาพวกเราจะไปขอวีซ่าพวกเราก็ต้องทำอยู่แล้วฉะนั้นผู้เชิญก็ต้องทำแล้วก็หลักฐานการงานก็คืออย่างเช่นหนังสือรับรองจากที่ทำงานถ้าเกิดทำงานประจำใช่ไหมถ้าเกิดว่าทำธุรกิจก็มีทะเบียนการค้าหนังสือจดทะเบียนบริษัทอะไรเงี้ยนี่คือหลักฐานการงานส่วนหลักฐานประกอบก็คือหลักฐานในเรื่องของรายได้และหลักฐานเรื่องของหนี้สินหลักฐานเรื่องของรายได้ก็คือรายได้อื่นๆนะอย่างเช่นพอร์ตหุ้นใบรับรองหุ้นขอจากโบรกเกอร์นะหรือว่าโฉนดที่ดินหลักฐานเรื่องของหนี้สินก็อย่างเช่นใบเสียภาษีใบผ่อนบ้านผ่อนรถหรือที่เขาผ่อนอะไรอยู่นั่นน่ะก็สรุปว่าหลักฐานการงานก็คือจะมีหนังสือรับรองจากที่ทำงานทะเบียนการค้าแต่หลักฐานการเงินก็คือ book bank หลักฐานรายได้อื่นโฉนดที่ดินพอร์ตหุ้นแล้วก็พวกใบผ่อนใบเช่าบ้านผ่อนบ้านอะไรพวกเนี้ยก็คือรวมๆประมาณนี้แล้วนอกจากหลักฐานการงานการเงินแล้วมีอะไรอีกก็คือสำเนาพาสปอร์ตของผู้เชิญก็เซ็นสำเนาถูกต้องมาด้วยสรุปว่าถ้าให้รอบคอบที่สุดนะถึงแม้ว่าจะไปทำหนังสือรับรองค่าใช้จ่ายแล้วก็ตามผู้เชิญก็ควรจะส่งหลักฐานการงานและการเงินรวมทั้งหลักฐานรายได้กับหนี้สินเนี่ยที่บอกเมื่อกี้นี้เนี่ยมาให้เราอีกชุดหนึ่งเพราะว่าบางสถานทูตเนี่ยเขาก็ต้องการเพิ่มเติมด้วย คือไม่ได้ต้องการแค่หนังสืออย่างเดียวต้องการไอ้หลักฐานการงานการเงินของผู้เชิญเพิ่มเติมด้วยอย่างเช่นฝรั่งเศสเป็นต้นคือฝรั่งเศสเนี่ยเขาให้ทำหนังสือที่ชื่อว่ารับรองการให้ที่พักซึ่งก็ตัวเดียวกับหนังสือรับรองค่าใช้จ่ายนั่นแหละแล้วเขาต้องการหลักฐานการงานและการเงินของผู้เชิญเพิ่มต่างหากด้วยฉะนั้นควรจะส่งมาให้หมดทำหนังสือนี้ด้วยถ้าสถานทูตเขาให้ทำแล้วก็หลักฐานการงานการเงินส่งมาด้วยสำเนาพาสปอร์ตของผู้เชิญส่งมาด้วยที่เราเล่าให้ฟังในคลิปนี้นะก็ไม่ได้หมายความว่าทุกสถานทูตจะต้องเตรียมเยอะอย่างนี้หมดเราก็พูดในกรณีรวมๆแต่ว่าบางสถานทูตอาจจะให้เตรียมมากกว่านี้ก็ได้ฉะนั้นเพื่อนๆควรที่จะไปศึกษารายละเอียดจากเว็บไซต์ของศูนย์รับยื่นวีซ่าของสถานทูตนั้นว่าเขาต้องการเอกสารอะไรบ้างแล้วก็ไม่แน่ใจก็ถามสถานทูตอีเมลถามหรือโทรถามก็ได้แล้วถ้าเกิดใครที่ฟังคลิปนี้แล้วมีคำถามที่สงสัยเกี่ยวกับการขอวีซ่าอะไรก็ตามท่องเที่ยวหรือเยี่ยมเยียนก็สามารถถามกับพวกเราได้ถ้าพวกเราตอบได้พวกเราก็จะตอบให้แล้วก็อย่าลืมนะช่วยกด Subscribe แล้วก็กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยวันนี้ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวต้องเริ่มต้นด้วยหน้ายิ้มนี่ เก็บไปนี่
เฮ้ยนานเกินไปแล้ว
เอาใหม่เอาใหม่